รัชกาลที่ ห้า ออกพระราชบัญญัติเลิกทาสเรียกว่าพระราชบัญญัติรศหนึ่งสองสี่ ในคลิปนี้ได้ค้นคว้าข้อมูลของทาสที่เคยมีอยู่บนผืนแผ่นดินไทยมาเรียบเรียงเพื่อบอกเล่าเรื่องราวให้ทุกท่านได้รับทราบไปชมกันเลยครับคำว่าทาสเพียงแค่ได้ยินก็รู้สึกได้ถึงความระทมขมขื่นที่มีอยู่ในจิตใจทาสถูกจัดให้เป็นเสมือนสิ่งของของผู้อื่นไม่มีสิทธิเสรีภาพในการดำเนินชีวิตมีหน้าที่รับใช้ตามคำสั่งของผู้ที่เป็นนายทาสโดยไม่มีค่าตอบแทนใดๆนอกจากอาหารที่จะพอมีให้กินในแต่ละวันเท่านั้นหากไม่เชื่อฟังและไม่ทำตามคำสั่งของนายทาสก็จะถูกเฆี่ยนตีตามแต่นายทาสจะกำหนดโทษทัณฑ์ยกเว้นห้ามลงโทษจนถึงแก่ความตายแล้วทำไมต้องมาเป็นทาสด้วยเล่าสาเหตุของการที่ต้องตกมาเป็นทาสปัจจัยหลักก็คือความยากจนและไร้การศึกษาเมื่อครั้งอดีตสมัยแผ่นดินสยามมีทาสด้วยกันเจ็ดประเภทคือ หนึ่ง ทาสสินไถ่ซึ่งนับเป็นทาสที่มีจำนวนมากที่สุดในบรรดาทาสทั้งหมดสาเหตุที่ต้องมาเป็นทาสชนิดนี้ก็ด้วยเพราะความยากจนดังที่กล่าวมาแล้วจึงต้องมาขายตัวหรือถูกนำมาขายเช่นผัวขายเมียพ่อแม่นำลูกมาขายเพราะไม่สามารถที่จะหาเลี้ยงได้แต่ถ้าเมื่อใดมีผู้มาไถ่ถอนก็จะเปลี่ยนสถานะกลับไปเป็นคนเช่นเดิมได้ สอง ทาสในเรือนเบี้ยหมายถึงลูกที่เกิดมาในขณะที่แม่เป็นทาสลูกก็จะกลายเป็นทาสไปโดยปริยายและไม่สามารถที่จะไถ่ถอนตัวเองหากไม่มีผู้ใดมาไถ่ถอนก็จะต้องเป็นทาสไปตลอดชีวิต สาม ทาสที่รับมาด้วยมรดกหมายถึงทาสที่นายทาสคนเดิมเสียชีวิตแล้วได้ยกทาสให้เป็นมรดกตกทอดมาสู่นายทาสคนต่อไป สี่ ทาสท่านให้หมายถึงทาสที่ได้รับมาจากผู้อื่นโดยไม่ต้องซื้อหา ห้า ทาสที่ช่วยไว้จากทัณฑ์โทษเช่นบุคคลกระทำความผิดต้องโทษเป็นค่าปรับแต่ไม่สามารถนำเงินมาชำระได้หากมีผู้มาให้การช่วยเหลือชำระค่าปรับให้ก็ถือว่าผู้ที่กระทำความผิดต้องตกเป็นทาสของผู้ที่มาให้การช่วยเหลือ หก ทาสที่ช่วยไว้ให้พ้นจากความอดอยากทาสชนิดนี้หมายถึงไพร่ที่ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองให้ประกอบสัมมาชีพได้ เจ็ด ทาสเชลยหมายถึงเมื่อไปรบแล้วชนะจึงได้กวาดต้อนผู้คนของผู้แพ้กลับมาเป็นทาสรับใช้ในเมืองของตนการเป็นทาสจะหลุดพ้นได้ก็ต่อเมื่อ หนึ่ง หาเงินมาไถ่ถอน สอง การบวชเป็นพระสงฆ์โดยได้รับการยินยอมจากนายทาส สาม ไปราชการสงครามแล้วถูกจับเป็นเชลยหลังจากนั้นหนีออกมาได้ สี่ แต่งงานกับนายทาสหรือลูกหลานของนายทาส ห้า นายทาสถูกข้อหากบฏ หก การประกาศไถ่ถอนจากพระมหากษัตริย์ในช่วงของการเลิกทาส การเป็นทาสไม่ว่าชนิดใดก็ตามย่อมหมายถึงการหมดสิ้นสิทธิเสรีภาพในการดำเนินชีวิตไม่มีทรัพย์สินใดๆไม่มีแม้แต่เสื้อผ้าจะสวมใส่หากนายทาสไม่เมตตาปราณีหรือมีคำสั่งให้สวมใส่ได้ทาสก็เป็นคนมีชีวิตจิตใจมีความรู้สึกนึกคิดเป็นของตัวเองเพียงแต่คิดได้แต่ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ตามอำเภอใจนอกจากจะทำตามคำสั่งของผู้ที่เป็นนายทาสเท่านั้น ในช่วงก่อนที่จะมีการเลิกทาสบนแผ่นดินสยามมีทาสมากกว่าหนึ่งในสามของพลเมืองทั้งหมดด้วยเพราะการเป็นทาสในเรือนเบี้ยนั้นสืบต่อกันมาไม่มีที่สิ้นสุดพ่อแม่เป็นทาสลูกหลานที่เกิดมาก็ต้องเป็นทาสไปด้วยกฎหมายที่ใช้กันอยู่ในช่วงนั้นมีการตีราคาลูกทาสในเรือนเบี้ยชายสิบสี่ตำลึงหญิงสิบสองตำลึงไม่มีการลดราคาจนกระทั่งชายมีอายุได้สี่สิบปีหญิงอายุได้สามสิบปีจึงมีการลดราคาลงมาบ้างแม้จะมีอายุถึงร้อยปีก็ยังคงมีค่าตัวคือชายหนึ่งตำลึงหญิงสามบาทนั่นหมายถึงว่าใครที่ตกเป็นทาสในเรือนเบี้ยถ้าไม่มีคนนำเงินมาไถ่ถอนก็จะต้องเป็นทาสไปจนวันตายด้วยเหตุนี้พระพุทธเจ้าหลวงจึงได้ตราพระราชบัญญัติขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พศ สองพันสี่ร้อยสิบหก ให้มีผลย้อนหลังไปถึงปีที่พระองค์เสด็จขึ้นครองราชย์ซึ่งมีบัญญัติว่าลูกทาสที่เกิดปีมะโรง พศ สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ให้มีสิทธิ์ได้ลดค่าตัวลงทุกปีโดยกำหนดว่าเมื่อแรกเกิดชายมีค่าตัวแปดตำลึงหญิงเจ็ดตำลึงเมื่อได้ลดค่าตัวลงทุกปีแล้วพออายุครบยี่สิบเอ็ดก็ให้ขาดจากการเป็นทาสทั้งหญิงชายพอถึงปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ก็ได้ออกพระราชบัญญัติเลิกทาสเรียกว่าพระราชบัญญัติรศหนึ่งสองสี่ให้ยกเลิกเรื่องลูกทาสในเรือนเบี้ยอย่างเด็ดขาดเด็กที่เกิดจากทาสจะต้องไม่เป็นทาสอีกต่อไปและการซื้อขายทาสมีโทษทางอาญาส่วนใครที่เป็นทาสอยู่แล้วให้นายเงินลดค่าตัวเดือนละสี่บาทจนกว่าจะหมดไม่ว่าการเลิกทาสจะเป็นเพราะความเหลื่อมล้ำและความไม่เป็นธรรมในสังคมหรือเพราะการมีทาสอาจทำให้พวกขุนนางคิดการใหญ่ก่อกบฏช่วงชิงอำนาจจากพระมหากษัตริย์หรือเพราะอาจจะถูกต่างชาติมองว่าเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนหรือจะด้วยเหตุผลใดก็ตามทีเมื่อพระองค์ทรงประทานความเป็นไทยให้กับทาสทุกคนก็เชื่อว่าคงไม่มีใครอยากจะกลับไปเป็นทาสอีกคงไม่มีใครที่เป็นไทยแต่ตัวแต่หัวใจยังคงเป็นทาสอยู่อีกต่อไปฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมช่อง OHAKANIT ในทุกตอนขอบคุณครับ